ที่นี่ที่ไหน โอ้ เข้ามาได้ยินเสียงลูกเทนนิสกันเลยนะครับ ผมอยู่ที่ สวนสาธารณะเกาะลอยครับ ตรงนี้บอกว่าศูนย์ออกกำลังกายเกาะลอย น่าจะมีอุปกรณ์อะไรอยู่ตรงเนี้ย ข้างหน้าเราเป็นริมน้ำกกนะ โอ้ มีการรื้อเสาไฟลงครับ น่าจะปรับปรุงใหม่นะ ช่วงหน้าหนาว มีตัวเล็กมาวิ่งด้วย ตุ้งตุ้งตุ้ง คนเยอะกว่าที่ เกาะแม่ฟ้าหลวงตรงนู้นนะครับ ทางนู้นนี่มีอยู่สี่คน มีคุณอามาลำ ระยะทางตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งกิโลเหมือนกันนะ แต่มองไม่เห็นกันทั้งหมดเพราะว่ามีการสร้างสนามอยู่ตรงกลาง แต่เชียงรายอากาศร่มรื่นจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสนามเด็กเล่นนะ มีเครื่องเล่นเล็กๆน้อยๆหนึ่งสองสาม สี่ ห้าชิ้นนะ เครื่องออกกำลังกายอีกสี่ชิ้น <laughs> คนน่าจะประมาณสิบห้า นะฮะ ตัดออกสามอ่ะสิบสองอ่ะ มีสนามวอลเลย์บอลสนามบาส รอบละหนึ่งกิโลฮะ คล้ายๆกันหมดเลย อ่า โดยประมาณนะนะเหลื่อมกันนิดๆหน่อยๆที่สนามกีฬาก็รอบละหนึ่งกิโลครับ คุณอยู่กับ NooM ครับผมอยู่ที่ สนามกีฬาเกาะลอย ช้างกินน้ำ คุณอยู่กับ NooM NooM ก็จะเล่าให้ฟังครับ